รอบท้ายรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านจะเป็นสักขีพยานขอเรียนเชิญ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านที่แปดดรแสนศักดิ์สิริพานิช ครับนี่คือ ตัวแทนของทุกมหาวิทยาลัยนะครับที่จะลงนาม MOU กันในวันนี้นะครับที่จะรับต่อ ช่วงลงนามตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านวิญญูขอบพระคุณ ยิ่งใหญ่ของโครงการนี้นะครับแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับก็โอกาส
มีท่าน รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่าน ราชภัฏ สงขลานครินทร์แล้วก็ น้องๆนักนักเรียนนักฟุตบอลและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่ พวกท่านคงได้ ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าสงขลา FC ดิวิชั่นสองเนี่ยเรียกว่า เอฟ ซี เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็ ผมให้เงินไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านบาท ในปีนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าปีหน้าไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็อีกห้าแสนบาทเนี่ยสำหรับจัดรองรับเข้าไปสู่ไปกันเด็กของบ้านเราเนี่ยไปเล่นอยู่ที่หาดใหญ่บ้างแล้วก็ไปเล่นที่ชลบุรีไปเล่นที่อื่นนะครับที่มีที่เล่นนะครับแล้วก็มีเงินที่ท่านสสนิพนธ์มุยามณีท่านนะครับและเป็นเด็กดีๆ เล่นฟุตบอลเก่งๆนะครับแล้วก็กลับมาถิ่นเกิดเนี่ยมานะครับดิวิชั่นเนี่ยทั้งหนึ่งและสองเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ปีนี้มัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีความชื่นชม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้พูดเมื่อสักครู่ว่า สงขลาเริ่มทำก่อนเป็น และก็จังหวัดสงขลาอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าเขตพื้นที่หน่วยงาน
สถานที่เพื่อการฝึกซ้อม
การสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเราจะมีการรับนักเรียนโครงการพิเศษใน
นะครับของการสานฝันตามที่ท่านผู้ว่า
เพราะว่าในแต่ละปีนะครับมหาลัยเราใช้ระบบรับส่งนะครับฉะนั้นเด็กนักศึกษาหรือ น้องๆมัธยม
ในเชิงกีฬาฟุตบอล ให้ ให้ขึ้นมาหรือว่าให้มี
ผมที่จริงไม่อยากจะเอ่ยนามแต่ว่าก็เรียนนะฮะเรียนใต้ที่เก่งกีฬาฟุตบอลเก่งฟุตบอลเนี่ยครับไป
เชียร์นะครับฝีมือฝีไม้ลายมือของสโมสรพัฒนาตัวเองไปสู่นักกีฬานักฟุตบอลอาชีพนะครับครับขณะนี้ก็คิดว่าพร้อมแล้วนะครับพยานนะครับก็เลยจะขอกราบเรียนเชิญรายนามของสัมพันธ์ระหว่าง สี่มหาวิทยาลัยนะครับหนึ่งโรงเรียนแล้วก็สโมสรฟุตบอลนี้ก็เป็นเป็นนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ และคิดว่า กล่าวการ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะครับก็คงจะที่ได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับความสัมพันธ์ความใกล้ชิดกันนะครับความที่เป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างฟุตบอลนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเล็กๆนะครับของเราเยาวชนของเรานะครับสามารถประคองฟุตบอลให้อยู่ได้นะครับโดยไม่ตกไม่หล่นและก็ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับที่ทำให้
ทั้งห้าสถาบันนี้ร่วมกับสโมสรฟุตบอลสงขลาได้บันทึกข้อตกลงร่วมกันว่าจะร่วมกันพัฒนากีฬาฟุตบอล ในจังหวัดสงขลาร่วมกันแล้วก็จะคัดเยาวชนที่มีทักษะในการเล่นกีฬาฟุตบอล มีความตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการจัดการเรียนขั้นพื้นฐานโดยเริ่มตั้งแต่ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ม สี่ แล้วก็จนกระทั่งเรียนจบชั้นม หก แล้วก็จะเข้าต่อการศึกษา ในมหาวิทยาลัยทั้งสี่แห่งนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ซึ่ง การเข้าศึกษาต่อเนี่ยก็จะใช้โควต้าแล้วก็การทดสอบ ร่วมกันกับสโมสรฟุตบอลว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานการเล่นฟุตบอลหรือไม่อย่างไรแล้วก็นักฟุตบอลตั้งแต่ระดับมัธยมนะครับตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยถ้า นักเรียนคนใดที่หรือว่าเยาวชนคนใดที่มีความเก่งมีทักษะดีเลิศเนี่ยสโมสรก็จะคัดเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของสโมสร นะครับแล้วก็ใครที่ผ่านการคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลของสโมสรเนี่ยสโมสรก็จะ พูดตรงๆก็คือจะมีเงินเดือนให้ตั้งแต่เรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นม ห้า หรือม หก แล้วก็มีสวัสดิการต่างๆให้เสมือนหนึ่งฟุตบอลอาชีพนักฟุตบอลอาชีพที่ได้รับอยู่ ต่อไปนี้เราจะ ได้ช่วยกันให้กำลังใจลูกหลานของพวกเรา ที่มีความตั้งใจจะเป็นนักฟุตบอลอย่างจริงเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ยก็จะได้มีที่ มีที่เรียนมีที่ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มีคนมาดูแลมาให้ ทฤษฎีให้เทคนิคในการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้อง โดยสโมสรเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องการฝึกสอนให้กับเยาวชนเหล่านี้ครับ